จากดาวรุ่งที่ได้มูรินโญ่ช่วยการันตี แต่วันนี้คือบ่อกลางสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ลูกครอสที่ไม่รู้ว่าจะแม่นยำกี่โมง สถิติระดับ ก็อดที่คู่แข่งอยากจะเข้าท้าทายทุกนัด คำถามคือเขาอยู่กับทีมมานาน 7-8 ปีขนาดนี้ได้ยังไง กับผู้ชายที่แฟนบอลยกให้เป็นเทพเจ้า เป็นลูกรักของกุนซือทุกคน เดียโก้ ดาโล มหาบุรุษแห่งซาตานวิญญาณอสูร ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตำนานเล่าขานของบุรุษลูกเทพดีโอโก้ เดอะก็อด ดาโลก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วย และน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เริ่มตั้งแต่วันนี้ฝึกวินัยตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียน เชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังครูทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมก่อนนอนด้วยนะครับคลิปนี้ออกตัวก่อนนะครับว่านี่เป็นคลิปที่แฟนแมนยูส่งมาให้พากย์เพื่ออยากระบายความในใจที่มีต่อดาโลเราไปฟังกันครับยิ่งดูเขาเล่นยิ่งถอนหายใจจะผ่านไปกี่ปี พี่เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง แฟนบอลปีศาจแดงยังต้องเห็นชื่อเขาบนผัง 11 ตัวจริงไปอีกนานแค่ไหน ชื่อของดีโอโก้ เดอะก็อด ดาโลจะยังคงเป็นนักเตะที่หลอกหลอนแฟนบอลปีศาจแดงต่อไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ภาพในอดีตที่เขาเคยเป็นยอดแบ็กดาวรุ่งจากโปรตุเกสคนที่ดูมีอนาคตสดใส มียอดคนอย่างโจเซ่ มูรินโญ่การันตีความสามารถให้ แต่ณตอนนี้เขาคือหลุมดำที่ดึงดูดความหวังของทีมเอาไว้ เกมรับที่เปราะบางลงทุกที สมาธิที่หลุดลอยในจังหวะสำคัญเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่เป็นเป้าโจมตีของทีมฝ่ายตรงข้ามกี่ครั้งแล้วที่ทีมต้องเสียประตูเพราะความผิดพลาดของเขาคำถามของแฟนบอลที่นั่งดูมันยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆว่าทำไมนักเตะความสามารถระดับนี้ยังถูกกุนซือทุกคนของทีมนั้นให้โอกาสอยู่ได้ศักยภาพของเขามันดูต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเล่นให้กับทีมแล้วถึงเวลาแล้วหรือยังที่ฝ่ายบริหารจะต้องรับความจริงว่าถ้าอยากให้ทีมประสบความสำเร็จก็ควรหาแบ็คคนใหม่มาแทนเขาได้แล้วมันกี่ครั้งแล้วครับที่แฟนบอลต้องมานั่งบ่นกับการเล่นของดาโลหลังความพ่ายแพ้ต่อไบรตันจนตกรอบ FA คัพคาบ้านมันช่างน่าผิดหวังเสียเหลือเกินกับการแพ้ด้วยเหตุผลซ้ำซากและความผิดพลาดส่วนบุคคลแล้วมันก็เป็นคนเดิมๆซะด้วยน่าเหนื่อยแทนแฟนแมนยูครับที่ต้องมานั่งลุ้นฟอร์มของนักเตะสักคนที่เล่น10นัดจะดีสัก1นัดหรือเปล่าก็ไม่รู้แถมหลังเกมยังไปนั่งสัมภาษณ์พูดประมาณว่าทีมแพ้เพราะเราเหลือ10คนเป็นนักเตะซีเนียร์ของทีมแท้ๆไปโยนบาปให้กับเด็กอายุ18ที่ได้เล่นไม่กี่นาทีแน่นอนเลยครับว่าความหัวร้อนของเชลซีจนโดนใบแดงมันเป็นเรื่องแย่และไม่ควรเกิดขึ้นแต่คนเขาให้อภัยได้เพราะนี่เด็ก18ปีที่เพิ่งจะได้ขึ้นชุดใหญ่มาไม่กี่นัดเท่านั้นประสบการณ์ยังน้อยแต่กับนักเตะที่เป็นรุ่นพี่ที่เล่นได้ไม่ดีเลยทั้งเกมพูดอะไรแบบนี้ออกมามันก็น่าคิดนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่านักเตะที่เคยเป็นดาวรุ่งที่ดีจะเติบโตขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับดาโลเกิดที่บราก้าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างมีความเข้มงวดพ่อเป็นทนายความส่วนแม่เป็นครูสอนภาษาเขามีพี่สาวคนหนึ่งครับที่สนใจด้านดนตรีและศิลปะดังนั้นต่อให้ดาโลสนใจฟุตบอลครอบครัวก็ไม่ยอมให้เขาทิ้งเรื่องการศึกษาเด็ดขาดอย่างไรก็ตามครับเขาได้เริ่มเล่นฟุตบอลกับฟินตาสทีมในท้องถิ่นตั้งแต่5ขวบ จนแมวมองของ FC ปอร์โตเห็นผลงานและยื่นข้อเสนอเข้ามาลองไปทดสอบฝีเท้าเมื่ออายุได้ 9 ขวบ สิ่งที่เป็นบททดสอบความมุ่งมั่นของดาโลคือการต้องเดินทางไปกับบาก้ากับปอร์โตเกือบทุกวันระยะทางร่วม 100 กิโลเมตร ซึ่งพ่อแม่เป็นคนไปรับไปส่งเอง ซึ่งถ้าเขาจะจริงจังกับฟุตบอลก็ขี้เกียจไม่ได้ และไม่ใช่แค่นั้น เขายังต้องเรียนหนังสือ เรียนเสร็จต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องซ้อมต่อ มันคือบททดสอบความอดทนอย่างที่สุดครับสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ต้องสละเวลาสละความเป็นวัยรุ่น การได้เล่นกับเพื่อนเพื่อสิ่งที่มุ่งมั่น และเขาก็ทำได้ครับปอโต้เห็นว่าเด็กคนนี้มีของอยากให้ได้โฟกัสกับฟุตบอลเต็มที่มากกว่าจะต้องเดินทางไกล จึงรับเขาเข้าสู่หอพักนักกีฬาของสโมสรอย่างเต็มตัว และเขาก็ได้เข้าสู่ระบบเยาวชนที่เข้มข้นมากที่สุดแห่งหนึ่งของฟุตบอลเวทียุโรป เขาโดดเด่นกว่าเด็กรุ่นเดียวกัน มีร่างกายที่แข็งแกร่ง มีความเร็วและวินัย เขามีความเข้าใจเกมที่สูง รู้ว่าต้องทำอะไรในแต่ละเพลย์โดยเฉพาะเป็นแกนหลักให้กับทีมเยาวชนทีมชาติแทบทุกรุ่น พร้อมกับเคยคว้าแชมป์ยูโร U17 เมื่อปี 2016 แถมยังติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ จนสื่อทั่วโลกในจับตาว่านี่แหละน่าจะเป็นแบ็คแถวหน้าของวงการได้ในอนาคต ชื่อเสียงของเขาเพิ่มมากขึ้นเมื่อ manchester united ที่มีโจเซ่ มูรินโญ่เป็นกุนซือในเวลานั้นจ่ายเงินเพื่อคว้าตัวดาโลมาร่วมทีมมากถึง 19 ล้านปอนด์ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้แจ้งเกิดเต็มตัวกับปอร์โต้เลยด้วยซ้ำแต่มูรินโญ่ยังคงยืนยันผ่านสื่ออย่างมั่นใจว่าดิโอโก้คือแบ็คที่ครบเครื่องที่สุดในยุโรปสำหรับฟุตบอลรุ่นราวคราวเดียวกัน และเขามีศักยภาพที่จะเป็นแบ็คขวาของสโมสรไปได้อีกนับ 10 ปี เพราะแบบนั้นแฟนบอลถึงคาดหวังกับดาวรุ่งคนนี้ ว่าทีมอาจจะได้ตัวนักเตะที่เป็นแกรี่เนวิลคนต่อไปให้กับสโมสรก็ได้หลังจากย้ายมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงมันกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเอาไว้ครับ เขาต้องเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บจนเสียจังหวะในการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษไป ใน premier league เป็นลีกที่เน้นพละกำลัง แรงปะทะเกมเร็ว ถ้าไม่คุ้นเคยก็อาจจะจบเห่เอาง่ายๆ แถมเมื่อย้ายมาไม่นานตัวกุนซือก็เปลี่ยนจากมูรินโญ่กลายเป็นโอเล่กุนนาโซชา บทบาทและการถูกผลักดันของดาโลก็ไม่คงเส้นคงวา ประกอบกับการเข้ามาของอารอนวานบิสซาก้าอีกในช่วงซัมเมอร์นั้น เขาจึงถูกปล่อยให้กับเอซีมิลานยืมตัวไปแบบทั้งซีซั่นซึ่งช่วงเวลาที่ซานซิโร่นี่เองคือจุดเปลี่ยนสำคัญครับสำหรับดาโลเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ เพราะความขยันและสารพัดประโยชน์ รวมถึงความเข้าใจเกมที่มีสูง ดาโลมีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่ตลอดครับ มีความเป็นนักสู้ มีความมุ่งมั่น พยายาม มีความฟิตเต็มถัง เล่นแบ็กได้ทั้งสองฝั่ง และมีความเข้าใจเทคนิค คือทำตามที่โค้ชบอกได้เสมอครับแม้ในด้านเทคนิคทักษะอาจจะยังไม่ดีมาก แต่ในแง่การเป็นดาวรุ่งมันก็พอจะเข้าใจได้ ซึ่งจากผลงานนั้นมิลานเลยอยากซื้อตัวเขา ระหว่างที่ยังเจรจากันเขากลับมา pre-season กับ manchester united ในยุคของโซชาครับและทำผลงานได้ดีด้วย มีดอร์ทมุนด์ที่อยากยืมตัวเขาไปเหมือนกัน แต่เขาก็ตัดออกทั้งหมดและมุ่งมั่นที่จะอยู่สู้ที่ manchester united ต่อไป จากนั้นเมื่อโซชาไปราฟลังนิกเข้ามา หรือเทนฮากเข้ามาดาโลก็ยังถูกเลือกให้ลงเล่นเป็นคนแรกๆในตำแหน่งแบ็กซึ่งบางครั้งเหตุผลมันก็มาจากแค่คนอื่นเจ็บกันหมด มีเขาฟิตอยู่คนเดียว หรือในบางมุมเขาก็เป็นคนที่เล่น invert fullback ในระบบที่เทนฮากต้องการได้อยู่คนเดียวเหมือนกัน คือรู้ว่าต้องวิ่งไปตรงไหน จังหวะไหนต้องเล่นยังไง หรือทำยังไง แต่จะดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งในแง่ของระบบการเล่นมันก็เลยทำให้นักเตะอย่างเขายังคงอยู่ได้ แต่การยืนระยะของเขามันไม่มีความสม่ำเสมอซะเลยครับ ช่วงที่ได้ลงสนามต่อเนื่อง ยิ่งนานวันก็ยิ่งก่อความผิดพลาด อย่างที่บอกว่าเล่น 10 นัดจะดีสักนัดหนึ่งหรือเปล่าก็ยังตอบไม่ได้ทำให้จากดาวรุ่งที่มีศักยภาพกลายเป็นนักเตะที่พัฒนาไม่ขึ้น ติดลมอยู่กับปัญหาเดิมๆ แฟนบอลก็มองว่าทีมควรจะมีแบ็คที่ดีกว่านี้ แต่สุดท้ายแล้วแม้จะหาคนมาแทน แต่เขาก็ยังถูกใจโค้ชหลายคนอยู่ดี ถ้าพูดกันในแง่สถิติแล้วเนี่ยดาโลยืนตำแหน่งได้ดีครับ มีอัตราการเติมเกมรุกที่ดี และมีอัตราการเลี้ยงผ่านคู่แข่งต่อเกมที่ดีด้วย แต่ในแง่การวิ่งขึ้นหน้าการสวนกลับ ถือว่าเขาเป็นนักเตะที่ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียว แต่รวมเรื่องนี้เข้ากับความฟิตความมุ่งมั่นของเขาแล้วเนี่ยมันก็แทบจะเป็นจุดดีจุดเดียวของดาโลในตอนนี้ เพราะหน้าที่สำคัญสำหรับกองหลังอย่างเกมรับ เขาทำได้ไม่ดีเลย เขามีอัตราดวลตัวต่อตัวที่แย่มาก เมื่อต้องเจอกับปีกที่มีความเร็วสูงในสถานการณ์1ต่อ1มันดูแย่กว่าอามัดดิยาโลที่เป็นตัวรุกแต่เล่นวิงขวาในระบบของรูเบนอโมริมซะอีก อดีตนักเตะอย่างแกรี่เนวิลนะครับเคยบอกว่าดาโลเหมือนมีจังหวะที่เขาหายวูบไปอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกเกม การยืนตำแหน่งเกมรุกที่ทำได้ดี แต่การยืนตำแหน่งเกมรับก็ทำได้แย่ สมาธิมันจะหลุดลอย เมื่อมีนักเตะคู่แข่งผ่านเขาไปได้ เขามักจะหลุดไปเลย ไม่ตามต่อ ยิ่งเล่นอัตราความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความผิดพลาดเดิมๆยังเกิดต่อไปแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ได้นิ่งขึ้นสุขุมขึ้นตามประสบการณ์ตามอายุที่มากขึ้นอย่างที่ควรจะเป็น และเมื่อถามว่าถ้าเกมรับไม่ดี แต่เขาเติมเกมรุกดีเนี่ยเขามีประโยชน์ในเกมรุกใช่หรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ครับ เพราะถ้าดูกันตามผลลัพธ์เนี่ยเขาเติมสูงขึ้นมาที่ริมเส้น แทนที่จะต่อบอลหรือทำชิ่งไปเปิดบอลหรือว่าจ่ายทะลุให้ปีกไปเล่นต่อ แต่สิ่งที่ดาโลทำนั่นคือการแปะคืนหลัง หรือมองหาบูโน่ตรงกลางแล้วจ่ายให้เกมรุกของทีมที่กำลังไหล จะกลับมาหยุดอยู่ที่เขาตลอด หรือเข้าไปเปิดบอลเขาก็ไม่แม่น บางนัดเปิดบอลเข้าเป้าไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำหรือต่อให้มีจังหวะหลุดเข้าไปลุ้นประตูก็ฝากความหวังอะไรไม่ได้ ตามสถิติมักจะบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องการตัดสินใจที่มักจะผิดพลาดในช่วงเวลาสุดท้าย เมื่อต้องรีบคิดก็ยิ่งลนลาน นอกจากนี้สิ่งที่ดูไม่น่าพอใจอย่างที่สุดคือเรื่องภาษากาย หลายครั้งที่เขาชี้นิ้วสั่งเพื่อนร่วมทีม ในจังหวะที่ตัวเองทำพลาด หรือหลุดตำแหน่งแฟนบอลที่มักจะรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้นำหรือมีความรับผิดชอบมากพอ กับการเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่เป็นซีเนียร์ในห้องแต่งตัวหรือเปล่า บางนัดต่อให้ทั้งทีมเล่นดี เขามักจะเป็นคนเดียวที่เล่นไม่โดดเด่น ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ เขาเหมือนเป็นแบ็คที่ทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่ดีสักอย่างเลย พูดแบบนี้อาจจะดูแรงครับ แต่คงไม่มีใครบอกว่าไม่จริงได้เต็มปาก ยิ่งเมื่อเทียบกับแบ็คขวาที่เคยถูกยกย่อง ให้เป็นระดับต้นๆของ premier league อย่างไคลวอลเกอร์หรือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนถามว่าดาโลเข้าใกล้กับนักเตะระดับนี้มากแค่ไหน ก็เห็นเห็นกันอยู่ไม่ต้องตอบด้วยซ้ำอีกไม่กี่ปีครับดาโลจะอยู่กับสโมสรครบ 10 ปี ที่โดยทั่วไปแล้วนะครับนักเตะที่จะอยู่ครบ 10 ปี จะได้ testimonial match หรือเรียกกันว่าเกมเกียรติยศ ซึ่งก็มักจะมีแค่ตำนานสโมสรเท่านั้น ที่ได้รับการยกย่องในระดับนั้น แต่กับดาโลแล้วมันก็ได้แต่ถอนหายใจ เขาไม่อาจจะก้าวไปเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในยุโรปอย่างที่เคยถูกยกย่องในวัยดาวรุ่งได้ เขากลายเป็นคนที่แฟนบอลตั้งคำถามใส่มากที่สุดคนหนึ่งในทีมชุดนี้ บางทีความพยายามความมุ่งมั่น มันก็อาจจะยังไม่พอเหมือนกัน ถ้ายังมีฟอร์มการเล่นแบบนี้อยู่ manchester united จะฝากอนาคตไว้กับเขาได้จริงๆเหรอครับ การไม่ยอมหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมแทนเนี่ยมันจะดีจริงๆเหรอ ตอนนี้ทีมมีกุนซือชั่วคราวคนใหม่เข้ามาครับนั่นคือไมเคิลคาริกไม่รู้ว่าในฐานะอดีตเพื่อนร่วมทีมเขาจะถูกอกถูกใจอะไรดาโลอีกไหมถ้าเป้าหมายคือการทวงพื้นที่ยุโรปขึ้นมาหรือการคว้าแชมป์กลับมาให้ได้ในอนาคตมันก็ต้องพิจารณากันอย่างจริงจังหน่อยแล้วว่าดาโลเป็นนักเตะที่ดีพอแล้วหรือยังกับการไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ